ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เล็กอ่ะกลางๆละกันกำลังดีแล้วพี่อิงอ่ะ
กลางกลางรอดูเนาะกลางกลาง
แล้วพี่อิงอ่ะกลางๆแบบว่าใส่แล้วสวยแง่ๆเลย
เกลียด
<laughs> พี่ฟ้าล่ะพี่ฟ้าล่ะ
ไม่อยากไลฟ์แล้วว่าเหนื่อย มันเหนื่อยไม่อยากไลฟ์ละ
แล้วพี่ฟ้าล่ะคะพี่ฟ้าอยากได้แบบรอบไหนก่อน
ที่ฟ้าอยากได้ ประจำก่อนประจำชาติก่อนเหมือนกันเพราะว่าพอถ้าเราสมมุติว่าแบบงานประจำชาติเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่หลายๆจังหวัดนั้นหนักอยู่แล้วแหละมากันยิ่งใหญ่อลังการ
อืมเนาะ ใช่ไหม
แล้วก็ค่อยมาคลายเครียดกันกับรอบระเบียบวาทศิลป์
จริงแต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันมาแบบว่าเขาเรียกว่ามารอดูกันว่าเสียงพี่อิงอ่ะจะขนาดไหนนะอันเนี้ยก็คือแบบรอฟังมากว่าแบบเสียงทุกคน
เอาหมอลำ เพี้ยนแง่แง่เลย
ต้องเพราะแง่แง่เลยสิแม่
เพี้ยนแง่แง่เลยกูหมอลำ
เอาอะไรมาเพี้ยนก่อนยังแบบว่ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละอืมละอื
แต่สู้ อันนั้นมันแบบหมอขวัญไง หมอขวัญแล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นหมอลำ
ม อืม
เดี๋ยวน้องๆนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไลฟ์กันแล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปทำ กิจกรรมกันแล้วนะคะฝากทุกคนติดตาม
ประจำที่ได้เลย